มาดูลำเห็นไหม ลำที่ออกมาใหม่ ใหญ่กว่าเดิมเยอะมากนี่นะ เกือบปีแล้วไผ่ไม่ยอมโตเลยนะครับกอนี้ผมใช้ 3 วิธีแก้ไผ่ไม่ยอมโต วิธีแรกนี่นะผมก็หว่าน 2100 นะครับ รอบทรงพุ่มเนี่ยห่างจากลำต้นประมาณ 50 เซนติเมตรนะครับ พอหว่านไปแล้วเนี่ย ต้นหญ้าจะเห็นว่าเขียวนะ เห็นไหมครับ หญ้าจะเขียวพอเริ่มเขียวเนี่ยผมก็ตามด้วยนี่เลยครับ ปุ๋ยหมัก ซึ่งเป็นปุ๋ยหมักมูลงัวกับเปลือกกาแฟนะต้นนี้ก็ใส่ประมาณกระสอบหนึ่ง หลังจากใส่แล้วก็ ใช้ใบไม้ปิดครับ นี่นะ ใช้ใบไม้ปิด ใช้ใบไม้ปิดเนี่ยก็เพื่อที่จะให้ เป็นปุ๋ย ในอนาคตแล้วก็คุมความชื้นด้วย แล้วก็อีกอย่างนะจะเห็นหญ้านี่ครับ เห็นไหมหญ้า กำจัดหญ้ารอบโคนด้วย โดยที่เราไม่ต้องไปตัดหรือไปฉีดเลยนะเห็นไหมครับ ใช้ใบไม้คลุมเข้าไป หญ้าก็ตาย 3 in 1 แต่ได้ประโยชน์ 4 อย่าง หญ้าตายด้วย นี่นะ มาดูลำนะครับ มาดูลำเห็นไหม ลำที่ออกมาใหม่ ใหญ่กว่าเดิมเยอะมากนี่นะ ดูลำนะครับ ออกมาใหม่เนี่ยใหญ่กว่าเดิมเยอะมากเลย ทั้ง 3 ขั้นตอนใช้เวลา ประมาณเดือนเดียวเห็นผลเลย นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะที่ใช้วิธีการเดียวกัน ดูสิครับ ลองสังเกตดูนะลำใหม่ลำเก่า ต่างกันเยอะมากเลย แต่อันนี้จะเพิ่มขึ้นมาตรงที่ว่าผมเอาดินนะ รอบๆขุดขึ้นมากลบหน่อยนึงนะครับ ผมกลบขึ้นมาเนี่ยเป็นร่องเนี่ยอย่างนี้เนี่ยส่วนหนึ่งก็เพื่อให้น้ำเนี่ยอยู่ใน ร่องนี้นะครับ แล้วก็เอาไว้เตรียมใส่ปุ๋ยในร่องต่อไป ใครลองใช้แล้วเป็นยังไงก็มาคอมเมนต์ให้ฟังบ้างนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ